สวัสดีค่ะ บำเพ็ญบุญคลินิกการแพทย์แผนไทยค่ะ พบกันค่ะกับตอนที่ สิบ แล้วนะคะ กับตำนาน หนึ่งร้อยแปด ยาฝน ยอดยาในย่ามนะคะ ของพระอาจารย์มหาขวัญชัยอัคคชโยค่ะ ตอนนี้จะพูดถึงรสยาที่มีรสหอมเย็น อ่า แค่ได้ยินก็ชื่นใจแล้วนะคะ ส่วนใหญ่เรามักจะนึกถึงอะไรคะ รสหอมเย็น ดอกไม้เนาะ อ่า น่าจะช่วยดูแลเรื่องจิตใจใช่ไหมคะ มาติดตามค่ะ ค่ะ รสหอมเย็นนะคะ ช่วยให้ชื่นใจเนาะ สรรพคุณของเขานะคะ ก็ช่วยบำรุงหัวใจ บำรุงอวัยวะภายในอย่างเช่นตับปอดนะคะ บำรุงครรภ์ด้วย แล้วก็บำรุงเลือดค่ะ ในการใช้รสหอมเย็นก็มีความต้องมีความระมัดระวังเช่นกันนะคะ เพราะว่าจะไม่เหมาะกับคนที่มีปัญหาลมที่อยู่ในช่องท้องเยอะๆนั่นเองนะคะ ยิ่งกินรสหอมเย็นเข้าไปมันจะทำให้ร่างกายมันเย็นค่ะ ลมที่อยู่ในช่องท้องมันจะยิ่งกำเริบมากขึ้น เพราะฉะนั้นการใช้ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังนะคะ เอาที่พอดีค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่นดอกมะลินะคะ ดอกมะลิเนี่ยเขาไม่ได้มีรสเย็นอย่างเดียวนะคะ มีขมด้วยเนาะ เคยลองกินไหมคะ ใครเคยเอาดอกมะลิหน้าบ้านมาลองลอยน้ำไหมคะ หอมชื่นใจมากเลยนะคะ ซึ่งนั่นก็คือเป็นสิ่งที่คนโบราณเขาทำกันนะคะ อย่างเวลาหน้าร้อนใช่ไหมคะ เอาน้ำมาแช่ด้วยดอกมะลิ แล้วก็เอาไว้รับแขกนั่นเอง ทำให้รู้สึกชุ่มชื่นใจ อากาศร้อนๆก็ดีขึ้นเลยนะคะ นอกจากนั้นเนี่ย เอาเป็นกระสายยา หนึ่งในกระสายยาที่เอาไว้ใช้แก้เด็กเป็นลมชักนะคะ วิธีการก็คือเอาเอาตะไคร้ค่ะ ใบสะระแหน่นะคะ บดแล้วก็ละลายน้ำดอกมะลิเป็นกระสายนั่นเองนะคะ หรือว่าถ้าเด็กเป็นตุมีอาการตัวร้อนนะคะ เป็นหวัดเนาะ ก็เอาดอกพิมดอกมะลินะคะ ตำคู่กับพิมเสนนะคะ แล้วก็เอาไปสุมหัวเด็กได้เลย ก็จะช่วยบรรเทาอาการหวัดแล้วก็ตัวร้อนได้ นอกจากนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นอยู่เป็นประจำก็คือ ตำรับยาหอมของไทยนะคะ ที่มีดอกมะลิเยอะๆนะคะ อย่างเช่นยาหอมเทพจิตรค่ะ ดอกมะลิหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ส่วน นอกจากนั้นก็ยังมีตัวยาอื่นด้วยอย่างเช่นเอ่อตระกูลผิวส้มทั้งแปดประการนะคะ อย่างยาหอมเทพจิตเนี่ยเด่นมากๆที่เป็นยาบำรุงหัวใจ แล้วก็เกี่ยวข้องกับระบบประสาทนะคะ ใครที่เป็นลมหน้ามืดนะคะ หรือหลอดเลือดในสมองตีบนะคะ ยาหอมเทพจิตค่ะ จับใส่ปากอมใต้ลิ้นไว้เลยนะคะ ก็จะช่วยให้ฟื้นตัวขึ้นมาช่วยขยายหลอดเลือดตรงนี้ แล้วก็ช่วยฟื้นฟูหัวใจตรงนี้ แก้ลมวิงเวียนนั่นเองค่ะ ตัวยาอื่นอย่างเช่นทิพโอสถ นวโกฏ ยาหอมอินทจักร กลุ่มนี้ก็จะมีดอกมะลินะคะ เป็นส่วนหนึ่งในเครื่องยาด้วยเช่นกันค่ะ สำหรับเกร็ดยาที่พระอาจารย์ท่านเคยสอนไว้นะคะ ใครที่มีปัญหาโรคหัวใจหรือเส้นเลือดในหัวใจตีบนะคะ ข้างบ้านค่ะ ต้นเตยหอมนั่นเอง เอารากของเตยหอมมาหนึ่งกำมือ แล้วก็เอาส่วนของต้นนะคะ มาอีกหนึ่งกำมือ รวมเป็นสองกำมือนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่หม้อสแตนเลสแล้วเติมน้ำสองลิตรค่ะ ต้มพอเดือดนะคะ แล้วก็กรองเอาแต่น้ำเอาไว้ดื่มต่างน้ำนะคะ ก็จะช่วยเรื่องหัวใจได้นะคะ ก็เกร็ดยาความรู้สาระดีๆ จากเพจบำเพ็ญบุญคลินิกการแพทย์แผนไทยค่ะ อย่าลืมติดตามยอดยาในย่ามตำนาน ร้อยแปด ยาฝนนะคะ